สวัสดีครับ ผมน้ากอล์ฟ Street Fishing ริมคลองนะครับ ก็ผมก็อยู่หมายประจำนะ วันนี้ก็เป็นหมายคลองหนึ่งครับ เป็นคลองที่ค่อนข้างยาวนะ เดินได้สบายๆครับ วันนี้อากาศอากาศดีครับ อากาศดีมากเลย แล้วก็น้ำค่อนข้างจะสวยนะครับ น้ำสีสวยมากครับดูครับ อากาศวันนี้น่าจะไม่ร้อนนะคนร่มรื่นนะ อากาศ อากาศแบบเนี้ย ส่วนผมจะได้ตัวไหมเดี๋ยวจะพยายามหาผลงานไปฝากครับ ไม่รู้จะแห้วหรือเปล่า แต่แห้วก็อย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามนะ แห้วไม่แห้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็รู้ครับ ลองดู แต่วันนี้อากาศดีครับ ไม่ร้อนแน่นอน สไตล์การตกปลาของผมนี่จะเป็นสไตล์ Texas rig นะครับ จะใช้อุปกรณ์เบาๆ อุปกรณ์เบาๆ คันเบาๆ สาย ก็จะเป็นสูงสุดจะใช้สายอยู่ที่เบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งกับ ศูนย์จุดแปด อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็เช่นเคยครับ ผมจะใช้รอก Street ซี ที เอส วี ที ดับเบิลยู ปี สองพันสิบเก้า คัน Ritto Carita สามจุดแปด ปอนด์ครับ เป็นคัน ยู แอล นะ แล้วก็สาย พี อี ผมจะเป็นสายของ G-So เบอร์หนึ่ง ตอนนี้ผมใช้เบอร์หนึ่งอยู่ ทุกทีผมจะใช้ ศูนย์จุดแปด ตะกั่วสองกรัมกับปลายยางไซส์เล็กๆครับ ไซส์สองประมาณ สองจุดห้า เซน ประมาณนี้ครับ ตัวเบ็ดของ Decoy เบอร์สองครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะ สไตล์ Texas rig นี่คือเป็นสไตล์ที่ผมชอบ แล้วก็เหมือนกับเราแบบว่าชอบทางนี้ครับ มัน มัน <laughs> มันตกได้เรื่อยๆ เป็นการสร้างจินตนาการไปในตัวครับ มันจะค่อนข้างแตกต่างจากกบนะ เทคนิคการ jerk เทคนิคการหาตัวของแต่ละท่านไม่เหมือนกันครับ แล้วแต่จินตนาการเราเลยว่าเราจะใช้จินตนาการแบบไหน การสร้าง action นี่คืออยู่ที่อยู่ที่เราเลยครับว่าเราจะสร้างแบบไหน จะกอมาหรือจะกระดก หรือว่าจะ เขย่าไปคันได้หมดครับไม่มีอะไรตายตัวครับ Texas rig เป็นอะไรที่มีเสน่ห์ครับ ไปครับไปหาผลงานกัน ลุย เหมือนจะกัดครับเหมือนจะกัด กัดแล้วเอาโดนแล้วครับ ตีปุ๊บ กัดเลย ตัวนี้เล็กนะครับเดี๋ยวผมปล่อยนะ เสียดายช็อตวัดครับเมื่อกี้ผมตีเข้าไปตรงนี้นะ เลาะ ขึ้นตลิ่งพอดีครับแล้วก็ลากลงมาช้าๆเขากัดเลยแต่ว่าผมไม่ได้คลิปครับกล้องผมอัปเดตอยู่เลยไม่ได้ช็อตเลยครับกัดสวยมากด้วย นี่ครับเหยื่อปลายยาง สองจุดห้า เซน สายหน้าฟลูโรคาร์บอน สิบห้า ปอนด์ครับ เอาอยู่ครับตะกั่วสองกรัมกับแก๊งปัดแดงครับผมหลอดแล้วครับ แก๊งปัดแดงแรงฤทธิ์ครับ กัด กัดแล้วกัดแล้ว กัดว่าคายครับ ไม่เป็นไร ลงปุ๊บกัดปั๊บเลยครับ โอ้วันนี้ดุนะ ย่องย่องก่อนย่อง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  ย่องย่อง สีแคบอุ้ยมีไม้มีไม้ เอามาเอางี้ดีกว่า เข้าไปเลยเฮ้ย ดุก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  โดนก็ต้องงัดกันเลยอะครับ เอาโด่งอีก ทุบต้องทุบไหมเนี่ย กัดกัดกัด อื้อหือ เฮ้ย รอดแล้วครับ งีบแต้มสามมาแวว เอาหลุด พอดีเลย อืม ผมบีบเงี้ยงไว้ครับก็เลยหลุดง่ายหน่อย <laughs> กระดึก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  เออ อือ ไป บ๊ายบาย ตามมากัดครับ อืม แว้นจริงๆครับ นี่ครับ ตามมากัดกลางคลองครับ อ้าว ปล่อยไป บ๊ายบาย ลงปุ๊บกัดปั๊บเลยครับตัวนี้ อึ๊บ อ้าว ได้แต้มแล้วครับ กดไป ไม่ทันกดเปิดไม่ทันครับเมื่อกี้ <laughs> ช่วงจังหวะผมงัด ได้แต้มแล้วครับ กัดแล้วครับ กดคันกดคันกดคัน โอ้โหโดดกันโหดมากตัวนี้ ผมบีบเงี้ยงไว้นะเสียวนะเสียวก็เสียวลุ้นก็ลุ้นครับระทึกก็ระทึก สายสวยด้วยครับง้างติดสวย อึ๊บ อือหือ เกือบคุด ถ้าคุดแล้วหลุดแน่ครับ ติดมุมปากหน่อยเดียวครับดูครับถ้าหย่อนคันนี้เสร็จแน่นะหย่อนคันนี้อาจจะไม่ได้ตัวครับ รอดครับ กัดเลยปะครับเนี่ยนะ กัดแล้วกัดแล้ว อือหือ ตัวเล็กครับ อืม กัดแล้วเอาอยู่ เอา โอ้โหหลุด เออ ตกปุ๊บเอาปั๊บเลยครับอุ้ยไปติด รากไม้ นี่ครับ อาจจะปากฉีกนะครับเนี่ย ค้างติดมาเลย ติดรากไม้ครับเมื่อกี้ เกี่ยวหงายท้องครับ ว่าเสียดาย หลุดไปซะแล้ว นี่ครับวนเลยวนตับเลย <laughs> ผมตีเข้าไปมุมนี้ครับ เปิดกล้องไม่ทันครับพอตีลงไปปุ๊บดึงลงมาหน่อยเดียวเองครับเขากัดกระชากคันผมก็เลยตัดสินใจวัดก่อนเลย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เปิดกล้องไว้ ได้เพิ่มมาอีกแต้มแล้วครับไซส์สวย ไปต่อครับ
อากาศน่าเดิน ไม่ร้อน เอากัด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 เต็ดฮุก อืม อืมอืม เขาไปโดนอะไรมาเลยเนี่ย อืม โอ้โหสงสัยจะโดนตัวใหญ่กัดครับปล่อยไปครับสู้ชีวิตดี บีบเงี้ยงไว้เราปลดง่ายอยู่แล้ว ขอถ่ายรูปหน่อย หน้าที่เราคือส่งเหยื่อไปหาเขา หน้าที่เขาจะกัดหรือเปล่านั่นก็ แล้วแต่อารมณ์เขาเลยครับ วันนี้อากาศดีครับปลากัดดีมากเลย เจอเป้าหมายแล้วครับ นู่น โคนต้นไทรเอ้ยโคนต้นต้นไม้ครับกัดใหญ่ มาตามหาไซส์สวยเดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำทางนี้นะเราไปทางนู้นก่อนร่องรอยน่าจะมีคนหว่านแหครับนี่ครับ กลัวที่ไหน ตีได้ไหมเนี่ย นี่ครับเขากัดอยู่ตรงนี้จะตีได้ไหมเนาะลองดู คนละที่เลย กัดอยู่นี่ครับผมเห็น เราจะตีเข้าไปได้ไหมเนี่ยดีครับ ถึงครับ จะพยายามตีให้ขึ้นตลิ่ง เอ้า ลงโกนพอดีเลย ไปแล้วมั้งสวยสวยเลยแต่กิ่งไม้เลย โอ้โห เรียบร้อยเลยแม่นเหลือเกินนะไปโดน ที่มีเป็นร้อยไร่ หลุดครับโอ้โห โอ้ย เฮ้ย แหยงเลย แต้มที่สิบครับผม ไปแล้วใจเย็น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  ปล่อยไปผมบีบเงี้ยงไว้นะ ตุ้ม แต้มที่สิบเอ็ดมาแล้วครับ กัด กัดเหรอ ตื้อ กัดแล้วก็ต้องตื้อ กุ้งเข้าไป กัด อุ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กดคัน โอ้ยสายสวยด้วยครับ เปิดกล้องไม่ทันครับแต้มนี้ วนตับเลยครับ โอ้ วิถีริมคลองครับ ได้เพิ่มอีกแต้มนะครับ <laughs> ตัวเล็กก็ปล่อยไว้ก่อนนะ ให้ไปโตก่อน เรือก็วิ่งปลาก็กิน <laughs> วิถีริมคลองครับธรรมชาติ ใช้คลองสาธารณะร่วมกันครับ ฮะ
พี่มาบ่อยไหม
บ่อยไหมมาเรื่อยๆครับเพราะว่าผมอยู่แค่นี้เองผมอยู่ในร่มเกล้าอยู่ตรงโซนแปดก็มีคลอง คลองสองคลองหนึ่งคลองสองคลองสามคลองสี่ จะไปบ่อยแต่คลองนี้ผมจะมาบ่อยสุดละมาเดินค่อนข้างบ่อย มัน มันไม่มีเรือวิ่งด้วยแหละอย่างคลองสองเรือมันวิ่งไงไม่ไหว หลบใช่ครับ รับส่งนักเรียนตอนเช้าอย่างเงี้ยวิ่งทั้งวันอ่ะจะไปซาก็ช่วงสายๆเรือวิ่งเยอะคลองสามน้ำช่วงนี้ก็เยอะเอาเอาซะหน่อยไหนๆลุงก็พายมาแล้ว ครับผม วันนี้ก็วันนี้ผมมาคนเดียวเนาะ วันนี้ผมลุยเดี่ยวเลย มาตั้งแต่แปดโมงครับแปดโมงน่าจะแปดโมงเก้าโมงนะน่าจะประมาณนี้ครับจะได้ผลงานก็เหนื่อยครับแต่ก็รอดครับมาคนเดียวสนุกคนเดียว นี่ครับหมายเช็คอินผม ไป
ดูบรรยากาศยามเย็นครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ
Clear to see
สี่โมงกว่าเนาะ สี่โมงกว่าเกือบห้าโมงแล้วครับ ก็
from up here.
พอแล้วครับ เหนื่อย เดินมาไกลมากครับ เพราะว่ารถมันมาไม่ได้นะ สะพานมันพัง ผมก็ต้องเดินเอาครับ วันนี้ก็ได้ไซส์สวยๆไปน่าสี่ห้าตัวครับ ก็ไซส์ปล่อย วันนี้ไซส์ปล่อยนี่เยอะมากครับ ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้าง ถ่ายทันบ้างไม่ทันบ้าง
We meant to be
รอดไปครับ สกอร์รวมวันนี้น่าจะอยู่ที่ สิบห้า แต้มนะครับ อยู่ที่ สิบห้า แต้ม กำลังจะทุบสถิติตัวเอง <laughs> หาแต้มที่ สิบหก ไม่จะไม่ไหวครับ หมดแรงก่อน ไปครับ ฝากผลงานเอาไว้ ขอบคุณน้าๆทุกท่านที่คอยติดตามนะครับที่คอยกดซับกดกำลังใจให้ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ คลิปหน้าเจอกันครับ คลิปนี้ สวัสดีครับผม
Sometimes you need to go and take a step.